โอ้ย ว่าปิตามาตุ บิดามารดานั้นเป็นพระพรหมของลูกโลก อรหันต์กอยู่นี่ แก้วสารพัดนึกน้องกอยู่นี่ บูชา เจ้า แม่นใส่หัวได้ยาย โอ้ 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 ละนาง เมื่อวันนี้นมัสการกราบคุณพระผู้ทานเราทั้งหลาย ทางพระเทศสีธรรมพระสงฆ์องค์เจ้า หลานขอเอาสิบนิ้วทุเรก่อนก่อนสิก้าวเป็นน้ำเงาผู้ข้า สินใจหน่อยทรงสการโอ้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  กำหนดมือละทานบำเพ็ญการกุศลแล้ว คุณพ่อสิงใจสีปุจาเขาโนไปแล้ว บัดนี้พอใส่แก้ว ขยะพอสน พอเป็นผู้โลกเต่าถึงน้ำเศร้า แม่สิดา ดิโน ชีวิตเรานั้นแม่ป้าได้มาเกิดกำหนด หัวสีผ้ากะงามงดในก่อเมืองเป็นบ้าน เกิดเป็นคนละน้อด้านการทำงานก็หากเก่ง ความทุกข์จริงพอบ่ยาน งานการสร้างนกก็แปลง แม่นสีท่วงสีแดงพอกะเต็งตามหมด พอเสียงเอ๋ยเราบ่เป็นคนกดต่อภาษาอายมีเอียงกระเทือให้กำลังใจได้ส่วนต่อ ยายย้อนแม่ดอกพอให้หมดเตียงแจงน้อยบ้านก็คุณแต่อ่อนเยาว์ ตำบลผักแพ้วเด้อโมเจ้าบ้านเราเกิดเป็นสถานผู้เลว เสื้อวงวานคือก่อพ่อแม่เขาเป็นคนเลี้ยงหาเสบียงมาปอนสิงามน้อย แม่ตะกอง กำเอ้ย แม่เอ๋ยแม่ทนองของเจ้าแต่เขาที่แต่ไงมา จนว่าไงเจกาจะเดินขวบหลายปี จนได้มีเมียสองสิห่วงเตียงดอกเขียงสอนคือบางอ่อนนางนาง สาว เอ๋ยมาเป็นผู้คำว่าแฟนและสู่ก็คือเจ้าดอกผู้เดียว บ่ได้เว้าโลกเดียวก็เป็นเกี่ยวหลายคน คันแม่ลมต้องมีคนบ่ได้มาโลกลวงเจ้าองค์ ตั้งแต่เอาเมียเข้าน้ำกันสัมพันธ์แกงจนว่ามีตัวแทน พญาลักน้อยๆมาโฮมเข้าดอกอยู่เฮือน การเวลาได้พัดเคลื่อนได้ลูกอ่อนทั้งสาม มีทั้งชายทั้งหญิงว่าพอได้วิ่งดอกแดงสองถึงเวลาต้องกิน เขา อยู่ ทั้งกัน ปั้นเข้ากองลูกคำ เอ๋ย โอ้ยฮักกันเด้ออายและน้องทั้งสองเจ้าให้อยู่ดี นับตั้งแต่มือนี้พอสิห่างไกลจร ลาคนเดินเที่ยวพรอีแม่มุ่นของอายคำที่สายเคยเว้ายังเหมือนเดิมแต่ต้องห่าง คนบ่ขาดได้ห่างจำต้องสิห่างไกลที่ลา ลูกพ่อเอ๋ย ท่านผู้ไกลจะได้ นิ่งผู้ไกล เจ้า อย่านิ่งผู้ไกลให้เจ้าเบิ่งมันดาเน่เด้อ พอสลาน้องหัวเขาให้มันเอาใจสวย จนลือไว้ก็ของแท้ มีมันดาดีผู้หนึ่งดอกคำ เอ๋ย ลูกพ่อเอ๋ย โอ้ โอ้ยขอสั่งให้เข้าซึ่ง ถึงคำแล้วพอสิลาพี่น้อง วิญญาณพอสิเงย พอสิ่งไกลสิเอ๋ย ให้พ่อได้ขึ้นสันฟ้าไปสู่แดนสงบเด้อพ่อเอ๋ย สัมปลายังพบไปซอสันสวรรค์ฟามเราพ่อพระอินทร์เพิ่นคอยท่าดาวดึงบนวายใส นกยามา กายาใดเที่ยวห้องดอกโอเซ ไปฮอดปอละลูกแล้วพออยากห่วงดอกทางหลัง ลูกหลานยังหลายคนสิเบิ่งกันดอกเพวางบุญพอเคยสงสารยังเอาไปเด้ให้มาห้องเพบุญเจ้าบอนกระทำขันวิญญาณพอเอ๋ยได้ไปตกบอนกำบอนมันทุกข์ให้พ้นทุกข์ ตกบอนสุขให้มีสุขดอกเติมเติมเสริมสอนขันแม่นตกขุมคอน ให้นอนเย็น อยู่สวย สวย ตกบอนรวยเด้อซา เด้อเจ้าอีพอสิงท่านมาศาสนาบุญขันเพิ่นว่าดอกมีจริง ลูกสายทั้งหลายสิสู่คนสิไปพองศาสตร์ที่มา ภายหน้าจึงกลับมาเป็นพ่อไม่พวกลูกลูกเต้าเต้า สิขอเป็นลูกเจ้าของเขาดอกดังเคย ชาตินาเด้อพ่อเอ่ยอย่าลำบากดอกที่หลัง เกิดไปเป็นคนดังดอกนังกองดอกเงินล้านดวงวิญญาณไว้ของเจ้า ให้ลอยไป อยู่แวง แวง พอเสียงอัง หาพอเงินพอนกเป็น ไปแล้วให้เต้ามือดีนอ มือนี่สุมสัตเสือไปมาส่งสการลาย มีทนายพอ นายกอบตสิพองคนดอกสาวบานคณะครูก็ได้ทาน ทั้งกำนันพ่อผู้ใหญ่ ประสงค์เพิ่งส่งให้เพียงพร้อมดอกโมโฟ มีทั้งลูกและป้าทั้งลูกหลานเองทั้งพระสงฆ์องค์สิทรงพรเมื่อฟ้า